ดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำปี 2566 สำหรับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 15 มกราคม ภาพรวม ในปีนี้การงานและการเงินของชาวราศีธนูพอใช้ได้ มีโอกาสขยายธุรกิจ มีดวงเดินทาง ชีวิตอาจวุ่นวายบ้าง มีความท้าทาย รับมือได้ก็สนุกดี รายรับคล่องมือ ครอบครัวมีความสุข และปีนี้มีแนวโน้มว่าคุณจะมีลาภลอยฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคด้วย ด้านการงาน งานของชาวราศีธนูในปีนี้ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ชาวราศีธนูจะสามารถแสดงผลงานได้อย่างน่าชื่นชม ค่อนข้างดี มีเกณฑ์จะได้ไปทำงานต่างประเทศ จะมีการเดินทางบ่อยเพราะเรื่องงาน ใครที่ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ช่วงนี้จะมีศัตรูคู่แข่งขัดขาขัดแข้ง มีโอกาสทำงานที่ต้องใช้ไอเดียใหม่ๆ คุณจะสู้ด้วยตัวเองจนประสบความสำเร็จ อุปสรรคหรือปัญหาส่วนใหญ่มาจากการติดต่อสื่อสาร ซึ่งคุณควรหาใครมาช่วยประสานงานจะดีที่สุด ผู้ที่ทำงานประจำจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำ และอยากเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง อดทนไว้ก่อน คุณจะได้พบปะกับคนวงการใหม่ๆ จะมีคนเชื่อมั่นในตัวคุณ และให้ความช่วยเหลือสนับสนุน ส่วนผู้ที่ทำงานราชการ ระวังจะมีปัญหาเรื่องการเข้าไปมีส่วนร่วมได้เสีย กับการเจรจาต่อรองธุรกิจที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่น ผู้ที่ทำการค้าจะได้เดินทางกระทันหัน อย่าเพิ่งขยับขยายกิจการ เพราะคุณยังไม่พร้อมและไม่มีเวลาเอาจริงเอาจัง เจ้าของกิจการ ผู้ที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ จะมีปัญหาเรื่องลูกน้อง บริวารทะเลาะกัน ทำให้งานเสียหาย ผู้ที่ทำงานด้านศิลปะบันเทิง งานสร้างสรรค์ ความสามารถของคุณจะเป็นที่ยอมรับของผู้คน และผู้หลักผู้ใหญ่ ปีนี้งานเด่น มีงานเข้ามามาก รายได้ดี ด้านการเงินและโชคลาภ ปีนี้รายรับรายจ่ายเป็นแบบวูบวาบ ช่วงไหนเข้ามาเยอะก็เยอะ ช่วงไหนเข้าน้อยก็น้อย คุณจะมีช่องทางทำมาหากินหลายทาง มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ บางคนอาจรับทรัพย์จากการขายทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ผู้ที่ค้าขายของกิน ปีนี้จะมีรายได้ดี ผู้ที่ทำงานฝีมือหรืองานศิลปะ งานช่างทั้งหลาย จะมีงานพิเศษรายได้ดีมาก ผู้ที่เป็นลูกจ้างมีโอกาสหารายได้เสริมจากการลงทุนทำธุรกิจส่วนตัว ปีนี้ชาวราศีธนูบางคนจะมีปัญหาเรื่องคดีความที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง ต้องฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาล การตกลงเรื่องเงินทองและผลประโยชน์กับใครในระยะนี้จะเสียเปรียบ การลงทุนเอาไว้ในหลักทรัพย์บางอย่าง เช่น ซื้อสลากออมสินหรือเล่นหุ้นจะได้เงินดี หากขายสินค้าชิ้นใหญ่ บ้าน ที่ดิน จะมีรูรั่วหรือถูกคนเอารัดเอาเปรียบ ให้ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาทางการเงินให้รอบคอบ โชคลาภ ปีนี้จะได้โชคลาภจากการเดินทาง บางคนจะได้โชคลาภเป็นสถานที่ทำการค้าใหม่ๆ หรือได้เปิดกิจการใหม่ๆโดยไม่คาดคิด ด้านความรัก ปีนี้ไม่ค่อยดี คู่ของคุณอาจต้องเดินทางไกลเพราะงาน ต้องพยายามเข้าใจ ใครที่เพิ่งดูใจกัน อย่าเพิ่งผลีผลาม ความรักอาจสั่นคลอนช่วงนี้ได้ ต้องใช้เวลา ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีคนแอบมองแอบชอบอยู่ หรืออาจจะมีญาติผู้ใหญ่ชักนำคู่มาให้ ลองเปิดใจทำความรู้จักดู ผู้ที่มีคนรักอยู่แล้วจะมีปากเสียงกัน ด้วยเหตุที่คุณรู้สึกว่าเขามีเรื่องปิดบังคุณอยู่ ระวังคนรักเก่าๆของเขาจะกลับมาคืนดีกันใหม่ด้วย ส่วนคนที่มีครอบครัว ช่วงนี้อาจมีการหลงไหลได้ปลื้มกับเพื่อนร่วมงานหน้าใหม่ บางคู่อาจเลยเถิดกลายเป็นเรื่องชู้สาว ชีวิตครอบครัวบางคู่ร้อนรุ่ม พูดจานิดหน่อยก็ชวนหาเรื่องทะเลาะ บางคนอาจได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ ทำให้คู่รักของคุณหึงหวง ถ้าไม่ทำความเข้าใจ จะทะเลาะกันยาวสำหรับเรื่องนี้ ปลายปีดวงความรักเริ่มจะดีขึ้น ทั้งคนที่มีคู่รักคู่ครอง ที่ทะเลาะกันบ่อยครั้ง จะหันหน้าเข้าหากัน ที่รักกันมานานอาจมีข่าวดีได้ตกลงปลงใจ ส่วนคู่ไหนที่อยากมีลูกขอให้ขยัน ปีนี้มีโอกาสสมหวัง ด้านสุขภาพ ปีนี้สุขภาพโดยรวมดีไม่มีปัญหา จะมีบ้างก็โรคระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้และหลอดลมอักเสบ สำหรับผู้ที่เป็นโรคความดันเบาหวาน ระวังโรคกำเริบ อย่างไรก็ตามท่านอย่าปล่อยตัวสนุกกับการเที่ยวเตร่ ดื่มเหล้า ซึ่งมีแต่บั่นทอนสุขภาพตัวเองลงไปอย่างช้าๆ ไม่ทันรู้ตัว รวมทั้งระวังอุบัติเหตุ ทั้งในระหว่างการทำงานและการเดินทางด้วย ปีนี้มีดวงชะตาที่ดีพอใช้ หากทำบุญจะยิ่งเป็นการส่งเสริมให้ดวงดีขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งถ้ามีโอกาสให้ทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กยากไร้ เด็กด้อยโอกาส อานิสงส์จะส่งผลให้ชีวิตมีความก้าวหน้า มีโอกาสดีๆเข้ามา สุดท้ายนี้ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทางกำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต พร้อมกับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ